สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็จะมาแจ้งภารกิจของท่านเจ้าคุณพระสินีนาฏพิราชกัลยาณีนะคะ ว่าท่านจะมีกำหนดการไปเยี่ยมจังหวัดไหนต่อ เท่าที่ทราบตอนนี้นะคะก็มี2จังหวัดค่ะ ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดแรกที่ท่านจะไปนะคะก็คือจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ โดยกำหนดการเยี่ยมเยือนนะคะก็คือวันที่ 21 พฤศจิกายน พ.ศ. 2563 ส่วนจังหวัดที่2นะคะก็เป็นข่าวล่ามาเร็วค่ะ ก็ขอสืบค้นข้อมูลเชิงลึกก่อนนะคะว่าใช่จังหวัดนี้แน่หรือเปล่านะคะ ถ้าได้คำยืนยันนะคะ confirm ว่าใช่จังหวัดนี้แน่ก็จะแจ้งทันทีค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ